เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภจะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นการงานมีความมั่นคงทรัพย์สินรายได้ดีมากๆและเรื่องของความรักยังมีโอกาสที่จะสมบูรณ์มีความลงตัวความรักดีมากๆด้วยนะครับรวมทั้งมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆบริหารดูแลกิจการให้เกิดความมั่นคงต่อไปเป็นดวงของคนที่มีความพร้อมที่จะได้รับความสำเร็จนะครับสวัสดีครับพี่น้องชาวราศีพฤษภครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีพฤษภคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่กันนะครับชาวราศีพฤษภคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนหรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีพฤษภก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับเอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าเส้นทางดวงของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานเส้นทางการงานอาชีพชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นราชาไม้เท้านะครับเป็นราชาของการงานนั่นคือความมั่นคงเติบโตต่อไปมีพัฒนาการที่ดีเยี่ยมมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จคนที่รอคอยโอกาสของการงานก็มีทิศทางที่ดีขึ้นไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนตัวมีอาชีพอิสระนะครับไม่ว่าจะเป็นการประกอบธุรกิจส่วนตัวการค้าขายการทำอะไรก็ตามนะครับซึ่งเป็นอาชีพโดยสุจริตนะครับท่านมีโอกาสที่จะเติบโตได้ขยายงานสร้างโอกาสใหม่ๆเข้ามา รวมทั้งมีแนวทางทิศทางที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ให้มีความมั่นคงขึ้นมาในเรื่องของอาชีพการงานนะครับหรือว่าท่านที่ทำงานประจำนะครับก็มีโอกาสดีในการที่จะเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงเจ้านายผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมและก็จะมีความมั่นคงต่อไปนะครับนี่เป็นดวงของราชาไม้เท้าคือราชาของการงานการศึกษาการเรียนรู้เพื่อให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นเก้าเหรียญเป็นเรื่องของการเงินค่าตอบแทนผลประกอบการภาพรวมๆนะครับถือว่าเป็นจุดเด่นที่มีโอกาสที่จะมีรายรับเข้ามาด้วย และก็จุดที่ตามมาอีกประการหนึ่งคือเรื่องของท่านสุภาพสตรี ชาวราศีพฤษภนะครับจะโดดเด่นเช่นเดียวกันนะครับมีอาชีพมีการงานเป็นของตัวเองมีความเชื่อมั่นมั่นใจในตัวเองสร้างงานสร้างอาชีพได้ไม่แพ้สุภาพบุรุษด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็นราชินีดาบนี่ก็เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาสุภาพสตรีชาวราศีพฤษภหลายๆคนก็อาจจะเจอปัญหาต้องจัดการแก้ไขเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรในเส้นทางของการงานหรือว่าเรื่องราวของชีวิตนะครับ แต่ก็อยู่ในส่วนที่ท่านสามารถจัดการได้แก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยสติปัญญาด้วยความรู้หรือว่าความมั่นใจ ตามที่ว่ามีพลังพลังแฝงพลังใจที่มันเข้มแข็งขึ้นมาในช่วงนี้ก็จะส่งให้ชาวราศีพฤษภโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคได้และก็แก้ไขปัญหาชีวิตได้ดีและก็พ้นจากเรื่องราวที่ไม่ดีไปได้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สองคือเรื่องของการเงินเส้นทางของการเงินรายรับรายได้ของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นสามเหรียญสามเหรียญคือรายได้คือโอกาสของการเงินคือโชคด้วยนะครับมีโชคมีการที่พี่น้องชาวราศีพฤษภนะครับมีโอกาสดีๆในการที่จะได้งานเข้ามาตลอดงานฟรีแลนซ์การค้าขายการลงทุนเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามีผลประกอบการมีค่าตอบแทนเป็นที่น่าพอใจด้วยนะครับคนที่รอคอยงานก็จะมีงานเข้ามาตลอดมีงานที่เราจะทำให้มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีรายได้มีทรัพย์สินมีอะไรเข้ามาตลอดในช่วงต่อนนี้นะครับงานก็จะเยอะขึ้นรวมทั้งมีเซนส์มีสัญชาตญาณมีความรู้สึกลึกๆว่าควรจะทำอย่างไรจะลงทุนอย่างไรจึงจะเกิดรายได้เข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับถือว่าเป็นคนที่มีดวงดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามานะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นราชินีเหรียญนะครับนี่คือความมั่นคงในเรื่องของรายได้การเงินทรัพย์สินต่างๆนะครับเป็นจุดเด่น ที่ดีมากๆนะครับงานมั่นคงมีราชาไม้เท้าอยู่ในตำแหน่งของการงานนี่มีราชินีเหรียญคือความมั่นคงของเรื่องการเงินตามมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้น โอกาสที่ชาวราศีพฤษภจะได้รับเงินนะครับไม่ว่าจะรอคอยเงินจำนวนไหนอยู่จำนวนใดอยู่ท่านมีโอกาสที่จะได้รับการค้าขายการที่ทำงานธุรกิจต่างๆก็จะมีผลเป็นที่น่าพอใจรายได้เติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นนะครับนี่เป็นส่วนที่มาของการเงินที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินรายได้นะครับเป็นราชาถ้วยยังมีเรื่องของผู้ใหญ่ให้โอกาสให้การสนับสนุนทิศทางแนวทางที่ดีขอคำแนะนำได้ขอความช่วยเหลือได้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่ สามคือเรื่องของความรักแนวทางความรักทิศทางของครอบครัวชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งนะครับเป็น เด็กถือไม้เท้านะครับเป็นเรื่องของ ภาระหน้าที่ ที่สำคัญสำหรับชาวราศีพฤษภคือการดูแลลูกหลานบริวารในเรื่องของการประกอบอาชีพในเรื่องของการศึกษาเรียนรู้ต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญ มีความเข้าใจมีการดูแลซึ่งกันและกันมีการอบรมสั่งสอนหรือว่าข้อแนะนำที่ดีๆสร้าง สร้างแนวทางทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับลูกหลานคนที่ท่านรักและห่วงใยนะครับก็เป็นหนึ่งความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับครอบครัวยังมาเป็นอันดับหนึ่งอันดับต้นๆด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นอัศวินดาบนะครับอันนี้จะมีการเดินทางค่อนข้างบ่อยขึ้นของสมาชิกภายในครอบครัวนะครับอาจจะเป็นคนรักของท่านด้วยแยกย้ายที่ทำงานเปลี่ยนแปลงที่ทำงานมีการเดินทางไปมาตลอดในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นมานะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามในเส้นทางของความรักนะครับเป็นดวงของ จักรพรรดินีนะครับนี่เป็นความมั่นคงความสมบูรณ์การเติมเต็มเข้ามาของความรักทรัพย์สินรายได้ความลงตัวที่ดีมากๆนะครับใครที่รอคอยโอกาสแบบนี้อยู่นะครับมีทรัพย์สินมีรายได้ได้รับการยอมรับมีเกียรติมีความ ที่เราได้รับโอกาสดีๆนะครับได้ดูแลกิจการภาระหน้าที่ดูแลรับผิดชอบการเงินจำนวนเยอะๆเหล่านี้ก็จะเป็นหนึ่งในในวงจรชีวิตที่สำคัญมากๆสำหรับพี่น้องชาวราศีพฤษภนะครับที่เป็นสุภาพสตรีมีทรัพย์สินมีรายได้มีความมั่นคงดีในเรื่องของงานด้วยการเงินด้วยและก็เรื่องของความรักด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องของอุปสรรคทิศทางแนวทางของการแก้ไขสำหรับพี่น้องชาวราศีพฤษภนะครับจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งในส่วนนี้นะครับเป็นราชินี ถ้วยนะครับคือการรอคอยในบางส่วนที่จะเติมเต็มนะครับอาจจะย้ายกันอยู่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานกันคนละที่นะครับรอเวลาที่จะมาพบเจอกันคุยกันเข้าใจกันหรือว่าอยู่ด้วยกันในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาในรูปแบบนี้นะครับก็อดทนใจเย็นๆนะครับโอกาสที่ท่านจะเติมเต็มเข้ามามีความสมหวังก็ยังมีนะครับไม่ใช่ว่าอยู่กันแบบนี้ตลอดไปนะครับใจเย็นๆอดทนนิดหนึ่งนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นหนึ่งดาบเรื่องของการตัดสินใจการแก้ไขปัญหาทั้งหลายทั้งปวงแม้ว่าท่านอาจจะมีปัญหาและมีอุปสรรคเข้ามานะครับพี่น้องชาวราศีพฤษภครับท่านยังมีโอกาสในการที่จะแก้ไขจัดการปัญหาทั้งหลายทั้งปวงตัดสินใจแล้วก็จะผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นไปได้นะครับเพราะว่าหนึ่งดาบคือพลังสติอำนาจหน้าที่ นี้เป็นส่วนสำคัญนะครับซึ่งจะส่งให้ท่านได้สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเจ็ดดาบนี่เป็นข้อที่ควรระวังก็อยู่ในช่วงของการแนะนำแนวทางนะครับว่าท่านอาจจะเจอปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากใครบางคนที่เข้ามาแทรกแซงเข้ามาสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายในวงจรชีวิตของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องของชีวิตครอบครัวทั่วๆไป อันนี้ก็ต้องจัดการแก้ไขด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเอกสารสัญญาการเงินการงานทั้งหลายทั้งปวงก็ขอให้มีความรอบคอบรัดกุมเพื่อป้องกันปัญหาต่างๆรวมทั้งภายในครอบครัวก็ต้องหนักแน่นบริหารครอบครัวดูแลครอบครัวคนในครอบครัวด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับอันนี้เป็นจุดที่ท่านสามารถระมัดระวังแก้ไขได้นะครับ ต่อมาเรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการประกอบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับเป็นอะไรมาดูกันครับเป็น Temperance นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสำหรับคนที่เจอปัญหาสำหรับคนที่เจอเรื่องยุ่งยุ่งในวงจรชีวิตการงานการเงินความรักนะครับท่านมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับปัญหาทั้งหลายทั้งปวงจะได้รับการคลี่คลายแล้วก็ก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆไปสู่จุดที่มีความมั่นคงความสมบูรณ์ความเข้าใจที่ดีขึ้นการงานดีขึ้นการเงินดีขึ้นความรักดีขึ้นรวมทั้งเรื่องของปัญหาสุขภาพก็จะได้รับการดูแลแก้ไขรักษาให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงได้นะครับนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะส่งให้พี่น้องชาวราศีพฤษภก้าวพ้นจากปัญหาทั้งหลายทั้งปวงไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า การงานมีโอกาสที่จะเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคง ไม่ว่าท่านจะอยู่ในส่วนไหนนะครับ ทำงานส่วนตัวมีอาชีพอิสระ ทำงานฟรีแลนซ์รับจ้าง หรือว่าทำงานภาคเกษตรกรรม ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาได้เติบโตได้มีผลงานเป็นที่น่าพอใจมีรายได้มีค่าประกอบการ มีกำไร มีแนวทางที่ดีๆขึ้น สามารถแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้ดีด้วยนะครับ เส้นทางของการเงินก็จะมีโอกาสดีมากๆในเรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามามีกำไรมีผลประกอบการที่ดี มีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆ รวมทั้งมีโชคมีลาภเกี่ยวกับการเงินเข้ามาในช่วงเดือนนี้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของความรักนะครับ พี่น้องชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่จะได้มีความรักที่มีความสมบูรณ์มั่นคงเข้าใจซึ่งกันและกันผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคได้มีลูกหลานบริวารคนที่ท่านรักได้ห่วงใยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิตท่านที่ทำให้ท่านเกิดความมั่นใจมั่นคงและมีคุณค่าความหมายของความรักครอบครัวก็จะมีความสมบูรณ์มั่นคงต่อไป รวมทั้งมีทรัพย์สินมีรายได้มีเรื่องที่ดีๆเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับ แต่ว่า อุปสรรคและปัญหายังมีอยู่นะครับ โดยเฉพาะประเด็นของคนที่อาจจะเข้ามาแทรกแซงมาสร้างปัญหามาทำให้เกิดความเดือดร้อนได้นะครับ เสียหายทรัพย์สินเสียหายจังหวะโอกาสต่างๆด้วย ก็ต้องฝากไว้เป็นแนวทางตัดสินใจระมัดระวังเรื่องเหล่านี้ด้วยความรอบคอบนะครับ คนที่รอคอยความรักอยู่ อาจจะอยู่คนละที่อยู่ห่างไกลกันก็มีโอกาสที่จะกลับมาสมหวังได้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น รอคอยโอกาสแบบใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ค่อยๆสร้างโอกาสที่ท่านจะพบกับความสำเร็จความมั่นคง ในเรื่องของการงานการเงินและความรักก็ยังมีเข้ามาเสมอสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีพฤษภนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาครบทั้งเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคและแนวทางของการแก้ไขนะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูได้ยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขมีความสำเร็จมีความสมหวังมีความรุ่งเรืองมีความมั่นคงมีรายได้ร่ำรวยมีความรักที่ดีงามและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ